สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องนักเรียนพลังกิฟต์ภาคสอง อี พี สิบเอ็ด เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่เกตที่ยืนอยู่นิ่งๆกับไทม์และเติร์กอยู่ๆก็มีเสียงเหมือนคนเรียก เธอก็ตามไปเสียงนั้นแล้วก็เข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งจนไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเกตค่อยๆเดินเข้าไปถามว่าเรียกเขาเหรอ ผู้หญิงคนนั้นก็หันมาบอกเกตว่าเจอกันจนได้นะ เกตก็เลยถามว่าเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นก็ถามกลับมาว่าแล้วเกตล่ะเป็นใคร แล้วเกตก็สะดุ้งรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่ๆเกตก็เอามือไปจับที่หน้าของตัวเองแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียวแล้วก็เดินออกไป และเกตก็กลับมาเรียกให้ไทม์กับเติร์กตื่นไทม์ถามว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เกตก็บอกว่าพวกเราไปช่วยแปงขโมยไวรัสมา แล้วไวรัสก็โดนครูปอมแย่งไปแล้ว แถมยังโดนครูปอมลบความทรงจำไปด้วยอีก เกตบอกทั้งสองคนว่าให้ค่อยๆนึกไป แต่ตอนนี้พวกเรามีเรื่องที่ต้องทำ แล้วก็สั่งให้ไทม์กับเติร์กไปหาคนคนหนึ่งให้เจอ คนที่ชื่อว่ากนกพันธ์รัตนเดชา และเกตก็ออกไปเลยไทม์กับเติร์กก็งงวิ่งตามเกตที่พูดไม่รู้เรื่องออกไป เกตเดินออกมาด้านนอกก็สตาร์ทรถของพี่ชานนท์ออกไปเลย เติร์กตกใจมากที่เห็นเกตขับรถได้เพราะว่าเป็นเกียร์กระปุก พ่อเขายังขับไม่เป็นเลย ตัดมาที่แปงวิ่งหนีเจ้าหน้าที่มาที่ดาดฟ้ากระทรวง อยู่ๆก็มีคนโทรเข้ามา ก็คือเกตนั่นเอง ตอนนี้เกตมาอยู่ที่ข้างหน้ากระทรวงแล้ว เกตสั่งให้แปงกระโดดลงจากตึกมาเลย แปงก็หลับตาแล้วก็ทำตามกระโดดลงมาก็มีกล่องมารองรับเต็มไปหมด เกตบอกแปงว่าหนีออกมาได้แสดงว่าเขาทำสำเร็จแล้ว แปงก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยถามเกตว่าเกิดอะไรขึ้น เกตก็บอกว่าให้หนีกันไปก่อนอย่าเพิ่งมาถามอะไรตอนนี้ เกตบอกให้แปงเชื่อมั่นว่าสถานการณ์จะแย่แค่ไหนเราก็จะไม่แพ้ ตัดมาที่ผอ.เรียกพวกเด็กกิฟมาคุย แล้วก็ถามหาแปงปูนบอกว่าไม่มีใครรู้จริงๆว่าแปงไปไหนผอ.ก็เลยบอกว่าถ้าใครรู้เรื่องแปงให้มาบอกกับเขาด้วย และก่อนที่จะออกไปก็บอกให้ทุกคนเปิดกล่องที่อยู่ตรงหน้า เปิดออกมาก็เป็นนิกเอทีเอมนเลยหันไปถามผอ.ว่าจะใช้ไวรัสกับพวกเขาเหรอผอ.ก็บอกว่าไม่ได้ใช้แต่ให้ทุกคนเก็บเอาไว้ เพราะว่าตอนนี้แปงเป็นอันตรายต่อโรงเรียน และก็ใช้พลังบอกว่าถ้าต่อไปนี้ใครที่รู้เรื่องแปงหรือว่าติดต่อกับแปงได้ และไม่ยอมบอกเขาทุกคนจะต้องรู้สึกผิดแล้วก็ลงโทษตัวเอง หลังจากนั้นโอมก็วิ่งตามเวฟมาถามว่าเวฟรู้ไหมว่าแปงอยู่ที่ไหน เวฟก็บอกว่าเขาไม่รู้แล้วก็ต้องไม่มีใครรู้ด้วย ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องไปบอกผอ.หรือไม่ก็ต้องฉีดไวรัสเข้าตัวเองเพื่อเป็นการทำโทษ โอมก็บอกว่าแต่เขาเป็นห่วงแปง เวฟก็เลยบอกว่าทางที่ดีให้เราลืมแปงไปซะ แล้วก็เดินออกไปเลย ตัดมาที่เกตไทม์เติร์กอยู่ที่ห้องสมุดกันไทม์กับเติร์กก็กำลังตามหาคนที่ชื่อกนกพันธ์ที่เกตสั่งให้หา เกตก็งงว่าเขาไปบอกให้หาตอนไหนเขาจำไม่ได้เลย เติร์กก็บอกว่าตอนที่พวกเราโดนครูปอมลบความจำ เกตก็เป็นคนปลุกพวกเราขึ้นมาแล้วยังขับรถพี่ชานนท์ออกไปอีก เกตก็จำไม่ได้แถมยังบอกอีกว่าเธอขับรถไม่เป็น สักพักไทม์ก็หาข้อมูลของคนที่ชื่อกนกพันธ์เจอ บอกว่าเคยเป็นหมอแล้วก็ลาออกไปแล้วไทม์ก็หยิบแผนที่ขึ้นมาตามหาทันทีและทุกคนก็มุ่งหน้าพากันไปที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งไปถึงก็เจอกนกพันธ์ยืนอยู่เขาเป็นครูอยู่ที่นี่นั่นเองกนกพันธ์ก็ถามทั้งสามคนว่ามาทำอะไรกันทุกคนก็เลิกลักตอบไม่ถูกเตอก็หัวไวบอกไปว่ามาทำ research เรื่องโรงเรียนต่างจังหวัดแต่ก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าแล้วเตอก็เริ่มคำถามแรกเลยถามกนกพันธ์ว่าเคยเป็นหมอที่ศิริราชใช่ไหมทำไมถึงเคยเป็นหมอแล้วมาเป็นครูที่นี่กนกพันธ์ก็อึ้งไปเลยตอบแค่ว่าเป็นหมอมันเหนื่อยมาเป็นครูดูแลนักเรียนมีความสุขกว่าเตอก็ถามอีกว่าเคยใช้ชื่ออื่นไหมนอกจากกนกพันธ์กนกพันธ์ก็บอกว่าไม่เคยเขาใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วก็ทำหน้าตาไม่ค่อยมีพิรุธสักเท่าไหร่อยู่ๆเตอก็ใช้พลังดูข้อมูลในสมองของกนกพันธ์เขาก็เห็นเป็นภาพของเนตรขึ้นมาเติร์กตกใจแล้วก็ลุกเดินออกไปเลยทิ้งให้คนตรงนั้นนั่งงงกันใหญ่แต่ไทม์กับเกตก็ตามเติร์กออกไปออกมาด้านนอกเติร์กก็ถามไทม์เรื่องในอดีตของผอ.กับนิกเอ็กซ์เอ็กที่มาจากผู้หญิงที่ชื่อเนตรตอนที่เขาคุยกับกนกพันธ์เขารู้สึกว่าไม่ใช่ชื่อเดิมเขาใช้ศักยภาพของเขาจับได้ว่าชื่อเดิมของกนกพันธ์ก็คือเนตรใช่แล้วผู้หญิงที่ชื่อกนกพันธ์คนนี้ก็คือเนตรนั่นเองตอนมืดทั้งสามคนก็พากันมาหาเนตรที่บ้านพอเนตรเปิดประตูออกมาเตอก็ยิงคำถามทันทีว่าเคยหายจากการเป็นผู้ป่วยทางสมองหรือเปล่าเนตรก็รู้สึกกลัวขึ้นมาถามทั้งสามคนว่าต้องการอะไรแล้วก็จะปิดประตูหนีถามจับประตูไว้แล้วก็บอกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือจากเนตรเนตรก็เลยยอมให้ทั้งสามคนเข้ามาคุยถามถามเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาเข้าใจมาตลอดว่าเนตรโดนกระทรวงใช้ไวรัสจนเสียชีวิตไปแล้วเนตรก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ผอ.สุพจน์ได้รับอำนาจในการควบคุมคลาสกิฟต์ก็แอบพาตัวเขาออกมาแล้วก็เอาผู้ป่วยคนอื่นมาบังหน้าแทนใช้ศักยภาพปิดบังเอาไว้ไม่ให้เรื่องถึงผู้ใหญ่พอผู้ป่วยคนนั้นตายทุกคนก็เข้าใจว่าเขาตายแล้วผอ.สุพจน์ก็สร้างตัวตนใหม่ให้เขาให้ใช้ชีวิตเป็นกนกพันธ์แล้วก็บังคับให้มาเป็นครูอยู่ที่นี่เพื่อหลบคนในกระทรวงเตอก็เลยถามว่าพวกเขาต้องกินยาต้านไวรัสไปตลอดชีวิตแต่ทำไมเนตรหายแล้วไม่ต้องกินแล้วเนตรก็บอกว่าจริงๆมันมีวิธีที่ทำให้หายขาดเขากับผอ.ช่วยกันหาวิธีนี้มาได้จนสำเร็จเตอก็เลยขอให้รักษาพวกเขาด้วยเนตรก็บอกว่าเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้แล้วแค่นี้ก็เสี่ยงมากพอแล้วถ้าเขาทำตามที่พวกเตอขอผอ.ไม่เอาเขาไว้แน่ๆเกตได้ทีก็เลยขู่เนตรไปว่าเขามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่มีศักยภาพเหมือนผอ.ถ้าไม่ยอมช่วยเขาเขาจะพารุ่นพี่คนนั้นมาเนตรก็ทำท่าทางกลัวมากไทม์ก็พยายามส่งซิกให้เกตหยุดแล้วก็หันกลับมาบอกเนตรว่าเขารู้ว่าเนตรลำบากใจแต่เขาต้องให้เนตรช่วยจริงๆเนตรเป็นหมอคงไม่อยากให้พวกเขาป่วยแบบนี้ไปตลอดเนตรเคยเป็นมาก่อนน่าจะเข้าใจความรู้สึกเนตรก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมมันผ่านมานานแล้วแล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงบ้างแล้วก็ชวนให้ทั้งสามคนนอนที่นี่เพราะว่าดึกแล้วและเรื่องรักษาไว้คุยกันพรุ่งนี้กลางดึกอยู่ๆเกตก็รู้สึกอะไรบางอย่างรีบปลุกให้ทุกคนตื่นแล้วก็บอกให้ออกไปจากที่นี่ให้ไวเพราะว่าผอ.กำลังจะมาสักพักก็มีเสียงรถขับเข้ามาเป็นรถของผอ.นั่นเองที่ด้านล่างของบ้านผอ.ก็เข้ามาถึงเนตรก็บอกว่าเด็กทั้งสามคนนอนหลับอยู่ข้างบนผอ.ก็เลยบอกว่างั้นไม่ต้องรีบเขาขอกินกาแฟก่อนแก้วหนึ่งชิลจริงๆส่วนทั้งสามคนก็ค่อยๆย่องไปแอบเอาเอกสารจากในตู้ของเนตรออกมา เกตบอกให้รีบออกไปจากที่นี่กันแต่พอเติร์กหันไปเท่านั้นแหละก็ชนของหล่นไปที่พื้นเสียงดังลั่นเหนื่อยกับมันจริงๆเนตรกับผอ.ได้ยินก็เลยรีบขึ้นมาดูทั้งสามคนก็แอบกันอยู่ในห้องนั้นผอ.กำลังจะเดินตรงเข้าไปตรงที่ทั้งสามคนแอบเนตรก็พูดขึ้นมาว่าน่าจะเป็นแมวแถวนี้ดึกแล้วให้ผอ.รีบไปดูเด็กๆซะผอ.ก็เลยเข้าไปดูพวกเกตในห้องพอเข้าไปทุกคนก็หนีออกไปได้แล้วทั้งสามคนก็พากันเดินออกไปตามถนนแล้วก็เรียกรถที่ขับผ่านมาขอติดไปด้วยกลับมาที่ผอ.ถามเนตรว่าเป็นคนปล่อยเด็กๆไปใช่ไหมเนตรก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นด้วยกับสิ่งที่ผอ.ทำเลยสั่งแล้วก็ควบคุมเขาด้วยพลังผอ.ก็บอกว่าที่เขาสั่งเพราะเขาปกป้องเนตรเนตรบอกว่าเขาไม่เคยได้รับอิสระเลยผอ.ก็ยังทวงบุญคุณอีกว่าเขาช่วยให้รอดพ้นจากกระทรวงเนตรต้องขอบคุณเขานะเนตรก็เลยว่าเขาต้องขอบคุณผอ.เรื่องอะไรบ้างเรื่องที่ผอ.ฆ่าเพื่อนไปด้วยหรือเปล่าผอ.ก็ตกใจตาแทบถลนออกมาเลยบอกเนตรว่าอย่าพูดถึงมันอีกเนตรบอกว่าเขาคือคนรักของเธอผอ.ฆ่าคนรักของเธอผอ.เลยบอกว่ามันเป็นแค่ตัวแทนของเขาเนตรไปรักมันตอนไหนเนตรไม่เคยเห็นมันอยู่ในสายตาเลยด้วยจนมันไปหลอกว่ามีพลังวิเศษและเอาตัวตนของเขาไปจีบเนตรเนตรก็เลยสนใจผอ.ก็ยังยืนยันว่าเนตรไม่ได้รักเพื่อนเขาแต่รักเขารักเงาของเขาที่อยู่ในตัวเพื่อนเขาและตัวตนจริงๆของเนตรตอนนี้อันตรายมากแต่ปล่อยให้เด็กๆหนีไปได้แสดงว่าเรื่องตัวตนของเนตรจริงๆจะถูกเปิดเผยแล้วหรือว่าเนตรตั้งใจจะให้เกิดขึ้นเนตรก็มองหน้าผอ.แล้วก็บอกว่าเขาดีใจที่เขาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเขามีโอกาสเขาก็จะทำอีกแล้วผอ.ก็จับไปที่หน้าที่ตัวของเนตรพูดกับเนตรว่าไม่น่าทำแบบนี้เลยแล้วก็จับเนตรมากอดแล้วก็พูดแต่คำว่าไม่น่าทำแบบนี้เลยจนเนตรกลัวจนตัวสั่นตัดมาที่สามแสบกลับมาถึงที่โรงเรียนเตอก็ถามเกตว่ารู้ได้ยังไงว่าผอ.จะไปที่นั่นเกตก็หันไปตอบว่าเรายังมีหวังเรื่องการรักษาให้เอาเอกสารนี้ไปให้กับปุณปุณจะช่วยเราได้ถามก็ถามซ้ำว่าเกตยังไม่ตอบเลยว่ารู้ได้ยังไงว่าผอ.จะมาที่นี่เตอก็เลยบอกว่ามันเกี่ยวกับศักยภาพของเกตใช่ไหมเกตบอกว่าค่อยมาคุยกันตอนนี้ให้ทำกับเติร์กไปหาปุณด่วนส่วนเขาต้องไปหาคนคนหนึ่งตัดมาที่แปงมากางเต็นท์นอนอยู่คนเดียวคิดว่ามาออกแคมป์อยู่บนดอยเวฟก็เดินเอาข้าวเข้ามาให้เวฟบอกแปงว่าจะอยู่ในนี้อีกนานไหมเดือดร้อนเขาต้องมาปิดบังเพื่อนอีกปากร้ายแต่ใจดีจริงๆแปงก็ถามหาคนอื่นว่าเป็นยังไงกันบ้างเวฟก็เลยบอกว่าผอ.กำลังจัดเตรียมโครงการคาร์ดกิฟต์แล้วก็ตามหาตัวแปงอยู่แล้วก็เล่าเรื่องที่ผอ.ใช้ศักยภาพกับพวกเขาให้ตามหาตัวแปงถ้าใครเจอแล้วไม่บอกต้องใช้นิกเอทีเอกับตัวเองแปงได้ยินแบบนั้นก็ตกใจถามเวฟว่ามาเจอเขาแบบนี้ก็ต้องไปบอกผอ.สิเวฟก็เงียบแล้วก็บอกว่าพลังของผอ.ทำอะไรเขาไม่ได้แล้วแปงก็เดินเข้าไปที่ตัวเวฟใกล้จนจะแทบเข้าสิงได้แปงถามเวฟขึ้นมาว่าเวฟฉีดไวรัสเข้าตัวเองหรอทำแบบนี้ทำไมเวฟก็หันไปบอกว่าคิดว่าเขาโง่ใช่ไหมใช่เขาโง่ที่ไม่เคยหมดหวังในตัวแปงเลยแปงได้ยินแบบนั้นก็น้ำตาคลอเลยเวฟบอกว่าตอนนี้แปงยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อก็ยังไม่ต้องทำแต่ก่อนอื่นต้องออกไปจากที่นี่ก่อนจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้จะอยู่ไปจนตายเลยเหรอแปงก็เลยบอกว่าตายไปก็ดีเรื่องจะได้จบเวฟที่คอยช่วยแปงตลอดพอได้ยินแบบนั้นเขาก็เข้าชาร์จแปงทันที แปงก็ผลักเวฟออกเวฟกระเด็นตัวลอยออกไปแล้วอยู่ๆเวฟก็ปวดหัวขึ้นมาเพราะว่าไวรัสเริ่มจะกระจายแปงเห็นเวฟปวดหัวก็รีบเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วงตัดมาที่เกตเข้ามาหาโอมบอกให้โอมฟังเขาเกตบอกว่าเขาเข้าใจผิดมาตลอดว่าแปงจะเปลี่ยนอนาคตของพวกเขาได้แต่จริงๆแล้วแค่แปงคนเดียวเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอกโอมก็งงว่าอยู่ๆเกตมาพูดเรื่องอะไรเกตก็บอกต่อว่าเขารู้นะว่าตอนนี้โอมไม่สนใจอะไรแล้วอยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขและราบรื่นแต่ถ้าคิดว่าจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นโดยไม่ทำอะไรเลยโอมคิดผิดแล้วถ้าโอมไม่ทำอะไรสักอย่างผอ.ก็จะเอาชีวิตแบบนั้นไปจากโอมอยู่ดีผอ.เอาไปได้แม้แต่ชีวิตที่ปกติอย่าคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับโอมตอนนี้เขาไม่มีเวลาแล้วพูดเสร็จก็ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้โอมบอกให้โอมถอดข้อมูลลับในนี้ให้ออกให้เร็วที่สุดเขาไม่อยากบอกตรงๆเพราะว่ากลัวว่าความลับจะรั่วไหลออกมาโอมก็รับกระดาษมาแบบงงๆเกตก็บอกว่าให้โอมต้องสู้แล้วต้องชนะด้วยโอมก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่กำลังจะหันไปถามเกตว่านี่คืออะไรอยู่ๆเกตก็ยืนหลับไปกลางอากาศซะงั้นสะดุ้งรู้สึกตัวใหม่ทีก็เรียกถามโอมว่าเกิดอะไรขึ้นโอมก็งงหนักไปกว่าเดิมอีกทีนี้ทางด้านของปุณได้รับเอกสารจากไทม์และเติร์กปุณบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเขาต้องศึกษาดูก่อนเติร์กก็เลยบอกว่าความหวังของเขาอยู่ที่ปุณนะวันต่อมาแปงพาเวฟมาหายาที่ห้องที่เคยรักษาไทม์อยู่ๆผอ.ก็เดินเข้ามาบอกว่าไม่มียาหรอกเขาเอาไปไว้ที่อื่นหมดแล้วเขารู้ว่าเวฟจะต้องยอมเอาไวรัสเข้าไปในตัวและเขาก็รู้อีกว่าแปงจะต้องพาเวฟมาเอายาที่นี่แปงก็ถามหายาบอกว่าให้เอายาออกมาผอ.บอกว่ายามาจากการวิจัยของเขาเรื่องอะไรที่เขาจะเอามาให้ง่ายๆเด็กแบบพวกแปงมีศักยภาพพิเศษขึ้นมาได้ก็เพราะเขายังไม่สำนึกบุญคุณอีกและยังจะมาปล้นเอายาเขาไปอีกไม่มีสามัญสำนึกเลยแปงก็โกรธใหญ่ที่ช่วยเพื่อนไม่ได้ผอ.ก็ยังพูดไม่หยุดว่าเขาเป็นเจ้าของของทุกอย่างที่ควรจะเป็นถ้าแปงอยากให้เวฟได้ยาแปงต้องยอมแลกเปลี่ยนและผอ.ก็ส่งนิกเอทีเอ็กให้แปงบอกว่าให้ยอมซะเวฟจะได้รับการรักษาเวฟก็ห้ามแปงบอกว่าไม่ให้ยอมแต่แปงก็ตอบตกลงผอ.บอกว่าแปงไม่ต้องห่วงเขาจะไม่ปล่อยให้แปงป่วยแบบไร้สมรรถภาพถ้าแปงแสดงให้เขาเห็นว่าศักยภาพของแปงเป็นประโยชน์กับประเทศแปงถามผอ.ว่าจะให้เขาทำอะไรผอ.บอกว่าการสอบครั้งนี้เขามีแผนการที่สำคัญมากกว่าการหาเด็กกิฟเพิ่มทางด้านโอมก็เอารหัสที่ได้มาให้น้ำตาลช่วยถอดให้น้ำตาลถามโอมว่านี่คือเรื่องจริงใช่ไหมโอมก็ทำหน้างงว่าเกิดอะไรขึ้นน้ำตาลบอกว่าข้อความมันคือหลังการสอบวัดระดับผอ.จะควบคุมเด็กกิฟด้วยนิก เอ็กซ์ เอ กลับมาที่ผอ.แปงรู้แล้วว่าผอ.กำลังจะทำอะไรเวฟบอกว่าใครที่กบฏกับผอ.ผอ.ก็จะไม่ให้ได้รับการรักษาใช่ไหมผอ.ก็บอกว่าใช่เขาจะให้สิทธิ์ทุกคนมีศักยภาพก็ต่อเมื่อใช้ยาแล้วไวรัสควบคุมพวกนั้นได้นี่คือโลกที่เขาต้องการการสอบวัดระดับเป็นแค่ใบเบิกทางเท่านั้นนี่คืออนาคตของประเทศที่เขาจะให้เป็นแปงจะมาช่วยเขาใช่ไหมแปงก็นิ่งเงียบไปเลยแล้วอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะไม่ช่วยอะไรที่ผิดแต่ตอนนี้ชีวิตของเพื่อนเขาอยู่ในมือผอ.
เขาจะยอมและจะยุติการขัดแย้งลงวันนี้เขาเสียเวลากับการต่อสู้กับผอ.มานานแล้วเวฟก็พยายามห้ามแปงบอกว่าไม่ต้องช่วยเขาแต่แปงก็ไม่ฟังอะไรบอกผอ.ว่าเขาตกลงที่จะช่วยผอ.สร้างโลกที่ผอ.ต้องการกลับมาที่น้ำตาลกับโอมน้ำตาลถามโอมว่าไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอโอมก็บอกว่าเขาไม่อยากเอาชีวิตของเขามายุ่งกับเรื่องวุ่นวายแบบนี้แต่ถ้าผอ.คิดจะทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้เขาก็ยอมไม่ได้เหมือนกันวันต่อมาโอมก็มายืนดูห้องลับของเขาที่โดนขนของออกมาจากห้องจนหมดโอมก็เลยทักไปบอกเพื่อนๆในกลุ่มว่าเราต้องเปลี่ยนที่ประชุมกันแล้วพอทุกคนมาเจอกันโอมก็เล่าเรื่องของผอ.ให้เพื่อนๆฟังและตอนนี้กรก็หายดีแล้วกลับเข้ามาอยู่กับเพื่อนๆแล้วมนถามว่าเรื่องที่เล่าเป็นจริงเหรอโอมก็เลยบอกว่าเราจะยอมให้ผอ.ทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้ทันใดนั้นเองแปงก็เปิดประตูเข้ามาถามว่าถ้าไม่ยอมแล้วจะทำอะไรได้เข้ามาถึงปุนก็ถามแปงทันทีว่าพอเขาบอกว่าแปงไปตกลงอะไรบางอย่างกับผอ.โอมก็บอกว่าให้แปงพูดมาว่าเรื่องอะไรแล้วก็บอกว่าให้พูดมาพูดมาอยู่แบบนั้นเวฟก็เลยบอกโอมว่าถ้าไม่เข้าใจก็อย่าพูดเลยโอมก็เลยโมโหบอกว่าก็พูดให้มันเข้าใจสิแปงก็เงียบไม่ยอมตอบเวฟก็เลยตอบแทนว่าตอนนี้เขาทั้งสองคนติดไวรัสแล้วแล้วก็ต้องพึ่งยาของผอ.เพื่อนๆก็ตกใจกันใหญ่แปงก็เลยเล่าเรื่องที่ผอ.จะปล่อยนิกเอทีเอ็กให้เด็กกิฟทุกคนทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่แต่จะมีกลุ่มเดียวเท่านั้นที่ไม่โดนก็คือเพื่อนของเขาทุกคนและนี่ก็คือข้อตกลงของเขากับผอ.แปงบอกต่อว่าขอบคุณทุกคนสำหรับเรื่องที่ผ่านมาการต่อสู้จบลงแล้วเขาขอโทษที่ทำให้ชนะไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้คือไม่ให้เพื่อนแพ้ไปมากกว่านี้ให้ทุกคนเลิกคิดเรื่องผอ.แล้วก็เตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้แล้วชีวิตข้างหน้ารออยู่และไฟล์เสียงที่ขโมยผอ.มาขอให้ทุกคนส่งคืนให้หมดถ้าผอ.จับได้ข้อตกลงของเขากับผอ.จะเป็นการยกเลิกทันทีเขาจะปกป้องทุกคนไม่ได้อีกและแปงกับเวฟก็เดินออกไปทุกคนในห้องก็นิ่งกันไปหมดตัดมาที่ผอ.เรียกคนกลุ่มหนึ่งที่มีศักยภาพกลับมาทำงานให้กับเขาเพื่อที่จะเป็นครูช่วยดูแลคลาสกิฟต์และทุกคนตรงหน้านั้นก็หยดนิกเอทีเอ็กลงไปในน้ำแล้วก็กินเข้าไปผอ.ก็นั่งมองแล้วก็ยิ้มอย่างความภาคภูมิใจหลังเลิกเรียนโอมเดินมาหาปุณถามว่าคิดยังไงกับเรื่องที่แปงพูดไม่เห็นด้วยใช่ไหมปุณก็หันมาบอกโอมว่าเขาคืนไฟล์เสียงให้แปงไปหมดแล้วแล้วก็บอกให้โอมรีบเอาไปคืนซะโอมก็บอกว่าเขาไม่ได้ก๊อปไว้สักไฟล์และเขาก็เสียดายมากที่ไม่ได้ก๊อปไว้ถ้าเขาก๊อปไว้เขาก็จะไม่คืนแล้วก็บอกปุณว่าปุณเป็นความหวังสุดท้ายของเขาจะช่วยเขาต่อสู้กับผอ.อยู่ไหมแล้วก็หันไปชวนแคร์ด้วยปุณก็ตอบโอมว่าเขาไม่ชอบที่แปงทำแบบนี้แต่เขาก็เห็นด้วยเพราะต่อสู้มากี่ปีพวกเราก็แพ้ดังนั้นเราต่อสู้กับผอ.ซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้แล้วเราต้องเปลี่ยนวิธีทำเอาโอมใจหายหมดหลังจากนั้นปุณก็พาโอมกับแคร์เข้ามาดูเอกสารที่ไทม์กับเติร์กเอามาให้ปุณบอกว่าไม่ว่าแผนการผอ.จะเลวร้ายขนาดไหนถ้าเราสร้างเครื่องนี้มาได้ทุกคนที่โดนไวรัสก็จะหายเราไม่จำเป็นต้องลุกไปสู้กับผอ.ให้เจ็บตัวแค่สร้างเครื่องนี้สำเร็จก็เอาชนะผอ.ได้แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดูตอนหน้าผอ.ปล่อยไวรัสให้เด็กกิฟทุกคนกินผ่านน้ำดื่มโอมลุกขึ้นตบมือกลางห้องประชุมที่แปงกำลังพูดอยู่ เติร์กถามหาศักยภาพของเกตว่าคืออะไรกันแน่ผอ.จับเกตมานั่งอยู่ที่เครื่องทดลองที่ผอ.เคยทดลองกับเนตรผอ.ถามเกตว่าคาดเดาอนาคตได้หรอจบลงไปแล้วสำหรับนักเรียนพลังกิฟต์ภาคสองตอนที่สิบเอ็ดเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย